สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน ต่อจากตอนที่แล้วผมเก้าเฮง ประสบปัญหา เพื่อนร่วมงานที่หลวงปู่สวงท่านเลือกมาทำประวัติตำนานของท่าน โดนกิเลสครอบงำเดินทางผิดเส้นทางผิดวัตถุประสงค์ที่หลวงปู่สวงท่านปรารถนา เก้าเฮงในฐานะตัวหลักดำเนินการเรื่องนี้ประสบปัญหาแบบนี้ทำอะไรไม่ได้จึงต้องอาศัยให้หลวงปู่สวง ท่านทำนายชะตาชีวิตผ่านการดูดวงผ่านไพ่ การดูดวงผ่านไพ่แบบนี้ ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยทำนายทายทักจะแม่นมาก การดูดวงแบบนี้ จะอยู่ที่ไพ่ที่เราเสี่ยงสุ่ม หยิบออกมา หมอดูต้องทำนายตามไพ่ตัวนี้แต่ถ้าการดูดวงแบบอื่นๆจะอยู่ที่หมอดู จะทักทายตามความ รู้สึกตามความคิดของตัวเองได้แต่แบบนี้หมอดูทำแบบนั้นไม่ได้
หนึ่งที่ที่เป็นอย่างนี้ก็คือว่า มันมันจะมาแบบแก่นๆมันจะมาแบบรากเหง้าสายหลวงปู่จริงๆเลย
ครับ
ไม่ไม่มีการมโนแล้วไม่มีการมโนไม่มีการสงสัยไม่มีไม่มีอะไรก็คือ
ไอ้พวกนี้คือแท้สายแท้
ใช่ก็คือสามารถจับต้องได้
ครับ
สามารถจับต้องได้สามารถมีหลักฐานมีนู่นมีนั่นมีนี่สามารถบอกบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นการรวบรวมรวบรวมลูกศิษย์สายแท้จะได้มาเจอกันมาร่วมงานกัน
ไม่เชิงรวบรวมค่ะเขาจะเดินเข้ามาเองเลยเขาจะเราจะได้เราจะได้รู้จัก
อ๋อเข้ามาเองเขาจะ อ๋อ
เราจะได้รู้จักเราจะได้พูดคุยเราจะได้เจอค่ะ
อ๋อ
ทีละคนสองคนทีละคนสองคนหมายถึงว่าเออมาช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ
มาอะไรประมาณนี้ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวตรงกลาง อย่าไกลมากเลยเดี๋ยวเสียงเสียงไม่ได้ อยู่ ถ้าไกลมากเสียงจะไม่ชัด
ไพ่ใบนี้ ให้ทายเกี่ยวกับ
จังหวะจังหวะตัวนี้ต้องนั่งเพราะว่าแสงเออมันจะได้ไม่บังแสงเออมันแสงจากหลอดไฟ
ค่ะ ค่ะไพ่ใบนี้จะทายเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยใช่ค่ะ
นี่ อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามต่อไปว่า จะได้เจอใครใครบ้างตอบไม่ได้เพียงแต่ว่า
ถึงเวลาจะมาเอง
ถึงเวลาเขาจะมาเองถึงเวลาถึงเวลาหลวงปู่จะพามาเองค่ะ
ได้พบเอง อ๋อ
เขาจะสื่อได้เราจะสื่อได้เขาจะสื่อได้แล้วก็จะจะมาหากันเองโดยอัตโนมัติซึ่ง
ครับ อ๋อ
ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ ตัวนี้คือให้ทาย
สวรรค์บัญชาให้มา
ค่ะอ่าพระโคนนทิเป็นพาหนะขององค์พระศิวะ ไปทางไหนท่านจะอธิษฐานแล้วให้เขามาแล้วก็พากันไป
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือการการไปหาการ การดูแลการการเดินทาง
ครับ
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถ้าเราทายเกี่ยวกับหลวงปู่ก็คือว่าแล้วแต่หลวงปู่ท่านจะเมตตาให้ใครมาให้เจอใคร
จัดสรรมา ครับ ครับ
ให้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าผมเนี่ยยังคงเป็นตัวหลักเหมือนเดิม
เราจะเป็นตัวหลักในในช่องของเรา
อ่า
ในงานของเรา
งานของเรา
ค่ะ ทีนี้ก็อยู่ตรงที่ว่าใครจะมาร่วมเดินทาง
ร่วมเดินทาง
ใช่
เรายังเป็นคงสายหลักเราเป็นตัวหลักในสายนี้
ค่ะ อ่า
เอ่อคือไพ่แบบนี้จะกลายเป็นว่าเรื่องที่ไม่ดีจะเกิดการเปิดเผยขึ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็น
คนจะได้เห็น
คนจะได้เห็น
คนคนจะได้รู้ คนจะได้เห็นว่ามันมันคืออะไรคือเรื่องอะไร
คืออะไร แท้จริงเป็นยังไง
แท้จริงเป็นยังไงค่ะ
เรื่องนี้จะเปิดเผยขึ้นมา
อ่ะสามใบค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องถามเหมือนกัน ในหนึ่งสำรับมีแค่ใบใบใบสุดท้ายของรอบที่แล้วกับใบนี้ หนึ่งชุดมีแค่สองใบ เทพพระพายเนี่ย เขาให้ทายเกี่ยวกับไม่ต้องไม่ต้องคิดไม่ต้องกะ ไม่ต้องบ้าอะไร คืออะไรพระพายไปมาเหมือนลม
อืม
แล้วแต่จะไปแล้วแต่จะมาแล้วแต่จะเกิดอะไรขึ้นไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรได้เลย
ไม่ สามารถกะเกณฑ์คาดเดาอะไรได้เลย
ต่อให้ต่อให้พยายามแค่ไหนก็เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่บทจะมามาเองบทจะไปไปเอง
ค่ะ นี่ค่ะ มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
ต่อไปรู้ว่าข้าง
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
แล้วก็อ่าจะมีเรื่องคุณเก้าเฮงจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องความผิดพลาดอะไรเนี่ย
ครับ
คำว่าร้อนอกร้อนใจไม่ใช่ว่าเรามีปัญหาอะไรนะ เรากังวล
กังวลกังวล
กังวลค่ะ กังวล
ยอมรับว่าทุกข์ใจ
นี่ค่ะ
ทุกข์ใจมามาหลายวัน
กังวล ค่ะ
ทุกข์ใจจนขนาดถึงขั้นว่าจะไปต่ออย่างไร
ค่ะสามใบค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ให้ชัดมาก ถ้าถ้าถ้าขึ้นใบแรกมาอย่างนี้ และใบที่สามมาอย่างนี้นะ อาจารย์กล้าฟันธงเลยว่า อาจารย์ทายไม่พลาด ไพ่ใบนี้มีการหักหลังกันขึ้นมา โมราเนี่ย โมราเนี่ยคือหักหลัง หักหลังคนร่วมทาง หักหลังคนที่เรารัก คือการคือการแทงข้างหลัง
ครับ
มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่เลยถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้คือกำลังเก็บตัวเงียบ ไม่แสดงอะไร ไม่ ไม่หือไม่อือ
ใครเสร็จใครเก็บตรงเนี้ย
คนที่มีปัญหากับเรา
อ่า
ไม่หือไม่อือไม่อะไรเหมือนกำลังแบบอยู่ในที่ของตัวเอง
อืม
ไม่หือไม่อือไม่ไม่อะไรเลย
อืม
เหมือนกำลังตั้งหลัก
อันนี้ ตอนนี้ใช่ไหมณตอนนี้
ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้
เพราะว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยเป็นตัวตัวชี้ทำให้เขาต้องต้องต้องตั้งหลักใหม่
ค่ะ อีกสามใบค่ะ
เพราะว่า เมื่อวานเกิดเหตุที่เขาไม่คาดคิด
ตอนนี้คือกำลังแบบตั้งตั้งหลักและกำลังคิดแล้วค่ะว่าว่า ว่าคืออะไร
เขาจะรับมือยังไง
สิ่งที่ เขากังวลก็คือว่าทำยังไงเขาจะใช้ ได้ใช้สิ่งที่เขามีเขาเป็น แล้วอยู่กับมันให้ได้
อืม
หมายถึงเรื่องหลวงปู่เนี่ยให้ได้ค่ะ
อืม
ตอนนี้คือร้อนอกร้อนใจเหมือนกัน เราร้อนแค่ไหนเขาร้อนแค่นั้น
ครับ
ต้องการความสงบ ต้องการคืออยากไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
เขาอยากรักษาสถานะเหมือนเดิม
ใช่ใช่สถานะที่ผ่านมาให้เหมือนเดิม
แต่แต่เขาร้อนใจว่าสิ่งที่อ่าเขาเคยเป็นมาเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ กังวลกังวลมากค่ะ
กังวลมากด้วย
ค่ะกลัวจะเนี่ยให้พระแม่ธรณีนี่คือ อาสถานะไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ซึ่งเขาจะเกิดผลเสียต่อเขา
สามใบค่ะว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน อีกสามใบผลกระทบกับเรา
ผลกระทบกับเรา ในเมื่อเราอยู่ตรงกลางผลกระทบกับเราตรงกลางไปเลย
เรื่องผิดเรื่องถูกโดยเฉพาะเลยค่ะผลกระทบกับเขาเนี่ย อะไรที่ผิดที่ถูกแล้วก็อะไรที่ ได้มาจากไหนตัวนี้เขาเรียกว่า เติบโต ได้มาจากตรงนี้
ครับ
คนรู้จักได้มาจากตรงนี้
ครับ
สิ่งที่กำลังมีกำลังได้ ทั้งหมดเนี่ยคือมาจากตรงนี้
ครับ
จะจะทำยังไงเนี่ยค่ะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า กำลังจะทำยังไงให้ตัวเองทำพิธีนะโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ อืม
อาจจะมีการขึ้นครูไหว้ครู
ครับ ครับ
หาครูบาอาจารย์
ครับ
เพื่อที่จะคงรักษาสถานะตรงนี้ไว้
อยากอ่าเออ
รู้แล้วว่ามันไม่ถูก
อ่า
รู้แล้วว่าผิดเพราะว่าไพ่ท้าวเวสสุวรรณนี่บอกเลยว่ากำลังทำผิด
ครับ
กำลังทำผิดอย่างร้ายแรง
ร้ายแรงด้วย
แล้วก็กำลังจะทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางคือ เกี่ยวกับการทำพิธี
เพื่อรักษาสถานะตัวเอง
อาจจะเพื่อรักษาเพื่อรักษาสิ่งที่มีเอาไว้ให้ได้
ที่มีเอาไว้ให้ได้ เขาจะรักษาได้ไหม
ของคุณเก้าเฮงเนี่ย ผลกระทบกับตัวเราคือ สุดท้ายเลยว่า พี่เก้าเฮงไม่เอาเขาอีกแล้ว รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าผิด รู้แล้วว่าอะไรคืออะไร ถ้าคุณเดินจากไปคือไม่ต้องมาคุยกันอีก
ครับ
หมายถึงว่าเลือกแล้ว
ครับเคยได้พูดได้เตือนแล้ว
เลือกแล้ว ค่ะเลือกแล้วเลือกต่างคนต่างเลือกแล้วเขาเลือกแล้วเราเลือกแล้วเหมือนกัน
ครับ ครับ หนึ่งใบมาที่นี่ถ้าเป็นฝั่งเขาต้องเป็นใบสุดท้าย
ก็หนึ่งใบใส่
ของเรา เริ่มต้น
หนึ่งใบของเขา เขาคิดว่าเขาเขาอยู่ได้
เขาคิดว่าเขาอยู่ได้
เขาอยู่ได้เพราะว่าเขาเขาเขามีหลายอย่าง
เนี่ย
เขามีบ้านมีครอบครัวมีนู่นมีนั่นมีนี่
อ่า
เราอะคือลำบาก
ครับ
ตามความคิดเขานะ
ครับ
เราน่ะลำบากจะต้องหาเนี่ยค่ะหาหาใหม่
หาใหม่
หาใหม่หมดเลย
ใช่
ค่ะ อ่ะหนึ่งใบหนึ่งใบ
หนึ่งใบหนึ่งใบ หนึ่งใบหนึ่งใบของเขาฝั่งนี้ของเราฝั่งนี้
นี่ค่ะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า ไพ่วันพฤหัสให้ทายเกี่ยวกับครูบาอาจารย์
ครับ
จะจะไปหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะเสริม
ครับ ไปที่เสร็จ
อัดให้มันแน่นอยู่เหมือนเดิม
อ่าอืม อ่า
แต่ของคุณก็เฮงไม่ต้องวิ่งหาอะไร
ครับ
กุมารทองเนี่ยผ่าท้องคลอดออกมาเลย
ครับ
คิดใหม่เริ่มใหม่ได้ทันที
ทุกอย่างมาเอง
โดยโดยไม่ต้องหาโดยที่ไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไร
ครับ
มาเองโดยธรรมชาติ
ครับ
ไพ่กุมารทองให้ถ่ายเกี่ยวกับความรวดเร็ว
อ่า
ได้มาซึ่ง ปัจจุบันทันด่วน
ครับ
คิดแล้วได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทางเนี้ยต้องไปเริ่มใหม่
คิดอะไรได้เลย ต้องไปเริ่มใหม่
หาครูบาอาจารย์ นู่นนั่นนี่ใหม่ มีอะไรจะถามไหมคะ
มีอะไรจะถามไหม จริงไพ่บอกหมดแล้วนะ ที่จะถามช่วยคิดหน่อย
อ่า
จันดันช่วยคิดด้วย
ที่เห็นที่เห็นนะคือว่า โชคลาภ ให้ดูที่บ้านบ้านพ่อบ้านแม่อาจจะเป็นบ้านเลขที่หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ที่บ้าน บ้านพ่อบ้านแม่เราไม่ใช่บ้านเรา
บ้านเกิด
ค่ะบ้านเกิด
โชคลาภอยู่ที่นั่น
ค่ะตัวเลขอาจจะอยู่ที่นั่น
เลขตัวเลข เลขเลข
ให้ใบนี้ให้ทายทายเรื่องตัวเลขโดยเฉพาะให้ทายเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะ
อ่า
อยู่ที่บ้านเก่าเราค่ะบ้านพ่อบ้านแม่
ใช่ ก็คือว่า กำลังทรัพย์ที่จะเดินต่อไปเนี่ยซึ่งเป็นตัวตัวผลักดันให้เรามีแรงเดินเนี่ย มัน
จะได้มาจากไหน
อาจจะได้มาจากไหนและควรทำอย่างไร
แต่ว่าตัวเห็นไพ่ไพ่มันออกมาอย่างนี้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรายได้ไม่ต้องกลัวว่าช่องจะไม่โต ไม่ต้องกลัวว่าการเดินทางเราจะมีปัญหา
ครับ
ตัวฟันธงเลยว่าไม่มีปัญหาไปทางไหนใครก็ช่วย
ครับ
ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมีกำลังทรัพย์
คนที่เป็นศัตรูก็จะหันมาช่วยเรา คนที่เคย ที่ผ่านมาเป็นเหมือนฝ่ายตรงข้ามไปแล้วก็กลับมาช่วยเรา เพราะตอนนี้เป็นไปแล้ว
จะได้มิตรที่มีมีถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือให้ทายไม่แน่ใจว่าเป็นศัตรูไหม แต่ว่าบริวารจะเจอคนดี
ครับ
บริวารหมายถึงคนทั่วไปที่ที่ที่เข้ามา
อ่าอ่าอ่า จะ
จะได้เจอคนดีมีกำลัง
มีความจริงใจขึ้น
ใช่ค่ะแล้วแบบกระตือรือร้นช่วยกันดีมาก
นั่นเหรอ
อืมค่ะเร็ว
อืม
สามารถ
สามใบทุกอย่าง คนอื่นๆชอบเลือกไพ่เหมือนผมไหมเนี่ย
ก็แต่ละคนก็ สไตล์ใครสไตล์มัน อ่าในการทำงานต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่านู่นนั่นนี่ปัจจัยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ในการเดินทางไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำมาเยอะแล้ว
ครับ
หมายถึงว่าตัวเนี้ยคือเราผ่านอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านนู่นผ่านนั่นผ่านนี่มาเยอะ แค่ดึงตัวตนที่เราเป็นที่เรามีเนี่ย
ครับ
ให้แสดงออกมาให้ชัดเจน
อ๋อ
อ่า ตัวเราเป็นยังไง งานเราเป็นยังไง ให้แสดงออกมาให้ชัดเจน
ครับ
อ่า เขาก็จะมาเองโดยอัตโนมัติ หมายหมายถึงมาเรื่อยๆค่ะ
สิ่งทุกอย่างจะมา
ค่ะจะมา มา มาเรื่อยๆ มาเหมือนน้ำเย็นมาจ้อยๆเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีไม่หวือหวาค่ะ
เลิก
จะค่อยๆมา มาทีละนิดทีละนิด
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เต็มเองค่ะ
อ๋อ
สามใบค่ะ
สามใบ
เอาให้ตัวเองให้ชัดเจน
ครับ ผมเริ่มชัดเจนตั้งเมื่อวาน แสดงตัวตนอย่างไม่เคยแสดงออกมาก่อน
พระขันธกุมารเนี่ย เก่งค่ะ เก่ง เก่งแล้วไม่ ไม่กลัวใครด้วย เก่งแล้วก็ไม่สนใจใครจะว่ายังไงเนี่ยค่ะ
คนไหน คนไหนคนทักมา เหรอ
ถึงว่าต้องแสดงตัวตนออกมาของตัวเองให้ชัดเจน
อ๋อ ครับ
อ่า ไม่ ไม่กลัวว่าใครจะว่ายังไงประมาณนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะทำงานไพ่เทพพระศุกร์เนี่ย คือการทำงานอย่างมีความสุข
ครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาที่ผ่านมาน่ะ มันเกิดจากตรงไหน
ครับ
อ่า ไพ่นางกวักเนี่ยเขาเรียกกวักเงินกวักทอง
อ๋อ
กวักรายได้กวักทรัพย์ออกมาเอง มันจะมาเองโดยอัตโนมัติในการทำงานของเรา
อ๋อ ครับ
ไม่ ไม่ได้ว่าไปเรียกร้องเอาค่านู่นค่านู่นนั่นนี่ ถึงเวลาเขาจะให้เอง
เต็มใจให้เองเลย
เต็มใจให้เองค่ะ เพราะว่าเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ครับ
อ่า กลับไปคิดว่า เออ ข้อบกพร่องอยู่ตรงไหน ในการทำงานหรือว่าตรงไหนมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะมาปรับใช้เกี่ยวกับเรื่องเงินที่พี่ถามโดยเฉพาะอันนี้หนูฟันธงเลยไม่
แก้ไข อ๋อ
ไม่พลาดเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้พี่ถามถึงเกี่ยวกับรายได้เรื่องค่าเดินทางโน่นนั่นนี่
ครับ ครับ
ในการทำงาน
สิ่งที่เป็นกังวลคือจะมีเงินเดินทางต่อไปไหม
ใช่ค่ะ อีกสามใบค่ะ
อีกสามใบ
เราจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นค่ะ ไม่เครียดใบนี้นะคะ หนูขอพูดคำหนึ่ง ถ้าเป็นไพ่ออกมาอย่างนี้
ครับ ครับ
หนูเคยคุยกับพี่หลายครั้ง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องเรา
ครับ
เราเออ
ครับ
เราเป็นอย่างนี้ อย่างงู้นอย่างนั้นนี้ไม่เคยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพี่ก็ไม่ ไม่อะไรนะ ไม่สานต่อ
ครับ
ค่ะ ไม่สานต่อกับเรานะกับตูนะอันนี้ไม่ไม่ทายใครเลยนะ
ครับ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  ครับ
ทายตูคนเดียว ไม่ ไม่สานต่อ เพราะว่าเรารู้จักกันมาปีหนึ่งแล้วเนาะก็เหมือนกับว่าคุยก็แค่นั้น
ครับ
จบก็จบ
จบแค่นั้นใช่
ไม่สานต่อไม่อะไรเลยค่ะ ทั้งทั้งที่ถ้าสานต่อมันได้เยอะกว่านี้
อืม
ตัวนี้ก็คือ อ่า อาจจะได้คุยกันมากขึ้น
ครับ
อ่า เป็นยังไงบ้าง
ประ
โน่นนั่นนี่ใช่ประสานงานกันมากขึ้น
ประสานงานกันขึ้น ติดต่อประสานงาน
อ่า ตรงนู้นเป็นยังไง ตรงนี้เป็นยังไงบางทีสิ่งที่ตู่รู้
ครับ
อาจจะมีประโยชน์กับพี่ก็ได้อ่า
ครับ ครับ
ตู่ไปตรงนู้นไหม ตรงนี้ไหม ตู่จากตรงนั้นไหม ตรงนี้ไหม
อ่าอ่าอ่า
จากที่พี่ปิด ไม่ ไม่ค่อยได้คุยกัน
ใช่
ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าไพ่ ไพ่คู่ พระนารายณ์ทรงครุฑเนี่ย
อืม
เป็นการเกื้อกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
เก่งการหนุนกัน ครับ ครับ
ช่วยเหลือกัน
มา อ่า
แล้วไปได้ดีด้วย
อ่า
นารายณ์ทรงครุฑนี่เขาเรียกว่าเป็นการค้ำจุนในการทำงาน โดยเฉพาะเกื้อหนุนให้มัน
อ่าอ่าอ่า
ให้มันดีขึ้น ถ้าสอง สององค์เนี่ยคู่กันแล้วอะไรก็เอาไม่อยู่
ครับ
นี่คือ อันนี้คือทายตามไพ่นะคะ
ครับ
เหมือนก็อาจจะว่าอาจจะได้คุยกัน อาจจะได้ถามไทย เหมือนมีมีแนวทาง
ส่งเสริมกัน อ่า มันมีแนวปรึกษามีแนวทางส่งเสริมกัน
มีแนวทางปรึกษากันขึ้น ค่ะ
อืม
อ่ะ ใบเดียวค่ะ
โหลดของใบเดียวเลย
คนหนึ่งเข้าอีกคนหนึ่งออกค่ะ
คนหนึ่งเข้าอีกคนหนึ่งออก ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อีก อีกหนึ่งใบค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คนเก่าออก คน คนใหม่เข้า ประมาณนี้
ผู้หญิงผู้ชายบอกได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ อืม คนที่เคยพลาดแล้วก็ออกไป อ่ะ ทีละใบเลยค่ะ ทีนี้ไล่ขึ้นเลย
เอ่อยังไงนะ
คือคนที่มีปัญหาที่เรารู้แล้วค่ะ
อ่าออกไป
ก็ออกไปค่ะ เราดูคนใหม่เป็นใคร
เอาใบคนใบคนต่อไปคือใคร ต้องเป็นใบนี้
เดี๋ยวก็เจอค่ะ เดี๋ยวได้เจอ
เดี๋ยวก็เจอ
เพราะว่าไม่ชอบแสดงออกไพ่ อ่า พระกฤษณะเนี่ยเก่ง แต่ว่าไม่ชอบออกสื่อ
ครับ
ไม่ชอบแสดงออก
อ๋อ
ไม่ ไม่อะไรเลยค่ะ
เงียบเงียบ
เงียบๆ ชอบอยู่เงียบๆ ชอบอยู่คนเดียว เงียบๆ แล้วก็มีสุขความสุขอยู่ใน
อืม
ในที่ที่เขาอยู่เขาเป็น
ครับ
อีกหนึ่งใบค่ะ นานไหม
สื่อมาจนมึนหัวเลย แต่ละไพ่นี่เหมือนสื่อมาทั้งนั้นเลย เอ้า มีสองใบซ้อน เอาใบล่างแล้วกัน
คนนี้คนนี้เป้าหมายค่อนข้างชัดเจน ยิงแม่นด้วย
โอ้
พระรามแผลงสอนเนี่ย เหมือนเหมือนบอกว่าพี่ไปตรงนี้นะสมมุตินะอ่าไปอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
คนนี้เซนส์แม่นมาก
แนวนอนแนวนอนอย่าเป็นแนวเทียงเลยนั่นแนวตั้งลืมตัวแล้ว
คนนี้เซนส์
ถ้าถ้าหันแน่ชัดไปแล้ว
อ่าคนนี้เซนส์ค่อนข้างชัดเจนชัดแล้วแม่นแม่นด้วย
อืม
สอนพระรามได้สอนพระราม
ไปอยู่ด้านหลังอ่ะมันจะได้เห็นไพ่ในแนวในแนวแนวแนวในแนวที่คนเห็นไม่งั้นคนจะ
ไม่เห็นไพ่
เห็นเอียงๆครับมันจะได้จบ
นะ
แล้วครับอีกใบหนึ่ง
คนนี้แม่นแม่นแม่นจริง
ใบสุดท้ายก็ต้องสุดท้ายใบสุดท้าย
ระดับคนทำพิธีด้วย อยู่ในมีพิธีกรรมอยู่ในมือ
อ่า
สมมุติว่าไปตรงนี้จะต้องทำยังไงจะต้องทำอะไรเปิดให้เขาเปิดยังไง เปิดที่เราจะไปเนี่ยเปิดยังไงค่ะ
ครับ
ค่อนข้างดีมากปีนี้หนูทายเลยพี่ได้ทั้งปี
ครับ ถ้างั้นงานหลวงปู่ก็เดินฉลุย
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรแต่พี่อาจจะกังวลว่าจะเจอใครจะเป็นใครไม่ต้องกังวลค่ะ
เอ่อจะเดินไปยังไง
ค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะรู้เองวันนี้ก็จะรู้เองจะพาไปเองค่ะจะต้องหยุดจะต้องพักจะต้องไปอะไรอย่างนี้
ครับ
มีอะไรจะถามอีกไหมคะหนูจะสรุป
ฟัง
หมดโควิดค่ะถึงจะได้ไป
อืมอันนี้แน่นอน
เพราะว่ายังไงจะไปก็ไปไม่ได้แต่ว่าไปแล้ว ถือว่าที่นู่นครูบาอาจารย์ แบบแข็งๆเยอะมากไปแล้วไปแล้วได้ค่ะเนี่ยฤาษี
เขาเขารอเราแล้ว
ค่ะ อ่า เทวฤาษีเนี่ยเขาเรียกว่าคนบำเพ็ญอยู่ที่นู่นคุณสามารถทำงานเกี่ยวกับช่อง
อ่ะ
YouTube ได้เยอะมาก
ครับ
แล้วได้แล้วได้เงินด้วยนะ
เลย
ได้ได้เงินได้ทรัพย์ได้อะไรด้วยเพียงแค่ว่ารอนิดหน่อย
อืม ไว้นิดหน่อย
คือหมดโควิดนั่นแหละค่ะ
หมดโควิด
หมดเมื่อไหร่ไปได้เมื่อนั้นไปแล้วได้เงินเลยด้วย เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเป้าหมายเนี่ยค่ะเยอะ
มีทุกอย่าง อ๋อ
สายแข็งทั้งนั้น
สายแข็งเท่านั้น
สายปฏิบัติสายแข็งทั้งนั้น
แสดงว่าทุกอย่างรอเราอยู่แล้ว
ค่ะรอแค่เวลาค่ะ
รอแค่เวลา
เวลาแค่นั้น
บางจังหวะต้องเก็บภาพนิ่งไว้นะคือไปอยู่ด้านหลังให้เห็นไพ่แล้วเก็บภาพนิ่งปั๊บมันจะได้ มันได้
หนึ่งใบค่ะ
พยายามถ่ายภาพด้านหลังมันจะได้เห็นไพ่ชัดสลับเลย หนึ่งใบ ยอดสูงสุด
อืม การทำงานของพี่ไม่เหนื่อยอีกแล้ว ไม่มีอะไรกดดัน ไม่เหนื่อย
อืม
ไม่ต้องกังวล เราจะทำงานกับหลวงปู่ในช่องที่มีความสุข
อ๋อ
ไปตรงนี้ก็มีความสุขไปจะไม่ว่าจะกินจะนั่งจะนอนหรือทำงานหรือพูดคุยกับใคร เราจะมีความสุขขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ ดีขึ้น
ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยค่ะถ้าเป็นอย่างนี้
เยอะเลยอ่ะอ๋อเยอะเลย
ค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ อีกหนึ่งใบ
หนึ่งใบที่เดิมเลย
แล้วก็
อุ้ยสอง
อ่ะเลือกเลยค่ะ
เอา บน
แล้วก็ใบสุดท้ายที่จะถ่าย
ใบนั่นแหละ
ใบนี้ใช่ไหม ต่อไปเนี่ยเราจะ กล้าพูดกล้าทำมากขึ้น
ครับ
การทำงานของเราคือการพูดการคุย
ครับ
การ present
ครับ
ก่อนหน้านี้เราอาจจะยังไม่ค่อยกล้าไม่มีความมั่นใจ ขาดความมั่นใจในการ present แต่เราไม่เก่ง
ใช่
ต่อไปนี้ได้ใช้แล้วค่ะ
ครับ
ได้ใช้ความมั่นใจ เราต้องมีเต็มร้อย ต้องอัดเรื่องความรู้ ให้เยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ คนนี้คือพี่เลี้ยง ผู้หญิง
อืม
อยู่ข้างๆสาม บอกกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าแนะนำ
อันนี้กันได้ ตัวนี้ก็คือ
มีเป็นที่ปรึกษา
อ่าไพ่สุดท้ายนี่สวยมาก
เหรอ
จะเดินในทางที่ถูกต้องยิ่งขึ้น
ครับ
เนี่ยค่ะท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวกับเรื่องผิดเรื่องถูก
อ๋อ
อันไหนที่ผิด อันไหนที่ถูก อันไหนที่ไม่ดี อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เออ ก็จะจะเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องมากขึ้น
อ๋อ
ในการทำงานนะคะ
ครับ
ค่ะ สรุปแค่นี้ค่ะ อันนี้ดี
อ๋อ
ไพ่นี้ถือว่าดีมาก
ดีมาก
จะไม่มี จะ เราจะผิดพลาดน้อยลงค่ะ
ครับ
ไม่ได้ว่าผิดนะคะ
ครับ
เพียงแค่ว่าบางทีเป้าหมายมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับก็จบไปแล้วสำหรับการดูไพ่ พรหมยานเพื่อดูดวงชะตา ของเก้าเฮง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำประวัติตำนานและเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวง ของอาจารย์ตู่อยู่ในตัวเมืองอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อาจารย์ตู่ผู้นี้เป็นลูกสาวบุญธรรมของพระอาจารย์สงวนผู้สร้างเหรียญหลวงปู่สวงห้าร้อยพรรษา เรื่องราวชีวิตของเก้าเฮงจะเป็นอย่างไรจะเหมือนดังที่ไพ่พรหมยานทำนายไว้หรือไม่ และชีวิตของเก้าเฮงต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรทุกท่านต้องติดตามชมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระในคลิปตอนต่อไป และได้โปรดกดไลค์ให้กำลังใจผมได้มีแรงทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมอีก คลิปต่างๆของช่องนี้จะมีสาระมีความสนุกสนานที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังมีปริศนาของหลวงปู่สวงที่สามารถแปลงเป็นตัวเลขเป็นโชคลาภสำหรับท่านผู้ชม หลายๆท่านได้ดูคลิปแล้วมีโชคลาภจากการดูคลิปของช่องนี้ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ